สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิเนาะค่ะ ออกจากพัทยามาตี 3ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเนาะค่ะ ขาเข้า ต้องไปเบิ่งแดชบอร์ดก่อนเนาะค่ะว่าเครื่องมันจะลงตอนไหน ธรรมดาในตั๋วเครื่องบินอะเครื่องลง ตี 5:30เนาะค่ะ เป็นขาเข้าเด้อค่ะทุกคน ขาเข้า คนก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพิ่นยัง บ่แจ้งอะนะค่ะ ธรรมดาถ้าสายจักหน่อยเนี่ย คนจะเต็มนึงค่ะ แสดงว่ายังบ่มีเครื่องลงอะค่ะ ธรรมดาคนจะเดินออกมากัน นะคะก็รอรับอยู่ตรงประตู3นี่แหละค่ะ ประตู3เดินไปเบิ่งกันค่ะทุกคน ยังไง ธรรมดาเครื่องจะลงตี 5:30ฟินแลนด์เฮลซิงกิ เครื่องจะลงก่อนค่ะ ลงตี 4:50ก็กลัวจะเอากระเป๋าอีหยังแล้วอะ เพราะว่าบางครั้งเพิ่นก็ลงเร็วเพิ่นก็ลงช้าเนาะค่ะแล้วแต่ นะธรรมดาคนจะเต็มอยู่แถวนี้ค่ะคันเครื่องลงนะ ส่วนมากเพิ่นก็จะมีแต่แท็กซี่เนาะค่ะ เพิ่นจะเขียน ป้ายใส่กระดาษไว้รอรับ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รอรับผู้โดยสาร อีกจักหน่อยเนี่ยจะเต็มเลยค่ะแถวเนี้ย ข้างในก็หนาวหนาวเด้อค่ะทุกคน <laughs> หนาวหนาว รู้สึกว่าคนก็สิเงียบทุกครั้งที่มากันก็บ่ค่อยเงียบปานใดเดะค่ะ เพราะนี่ออกมาจากพัทยาตี 3เนาะค่ะ ตี 3เราก็เผื่อเวลาไว้เนาะค่ะ เผื่อเวลาไว้คือ เรารอเพิ่นดีกว่าเพิ่นรอเราจั่งซี้น่ะค่ะ ตรงนี้เพิ่นจะบ่ให้คนเดินสวนไปเด้อค่ะทุกคน เนี่ย ช่วงเนี้ย เพิ่นจะบ่ให้คนข้างนอกเดินสวนนอกจาก ลูกค้าที่ลงเครื่องแล้วนะคะ นี่ยังเงียบอยู่ค่ะ
รอผู้โดยสารเหรอคะ
จ้ะ <chuckles>
ประมาณตี 5นั่นแหละ
เออ
รอไฟ รอไฟ
ธรรมดาเครื่องลงตี 5:30แต่จะลงเร็วกว่าอยู่
ฉันให้อภิสิทธิ์คุณตัดสินใจชีวิตฉันได้
เพิ่นว่านี่เพิ่นดูแลเพิ่นว่า ประมาณตี 5พู้นล่ะค่ะเพิ่นว่า
เดี๋ยวรอ
เพิ่นว่าประมาณตี 5คน ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บางคนก็หลับอยู่แถวนี้เด้อค่ะ รอเครื่องรอ รับ ผู้โดยสารจั่งซี้นะคะ ถ่ายคลิปแล้วจะเดินไปหากาแฟร้อนกินตรงนี้ค่ะ หากาแฟร้อน แต่ก่อนตรงนี้เพิ่นจะเป็นตู้โทรศัพท์เด้อค่ะทุกคน มารุ่นก่อนมารับแฟนนะ แต่เพิ่นเอาตู้โทรศัพท์ออก
ปกติเราไม่เคยลงถึงข้างล่าง
ขึ้นลิฟต์ก็ได้เด้อค่ะทุกคน จะขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันได เลื่อน เงียบ โอ้ เนี่ย ช่วงผู้โดยสารออก บ่มีเลยค่ะเพิ่นยังเช้าอยู่เนาะ ธรรมดาช่วงประมาณจัก ตี 5 ตี 5กว่าๆนี่เดินกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่เด้ค่ะ แต่เราก็รอเนาะค่ะทุกคน รอ บางคนเพิ่นยังมานอนรอเลยเด้อค่ะ ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ